ไม่เก่งอังกฤษต้องทำยังไง วันนี้ผมขอเสนอ 5 ชั่น ที่จะมาทำให้คุณนั้นเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น 5 ชั่นนี้คืออะไร ไปติดตามกันเลยครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
ชั้นที่1เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับก็คือ information คุณจะต้องมีข้อมูลแล้วก็ความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมาเยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะมี information ภาษาอังกฤษเยอะๆเนี่ยนะครับ ผมพูดเสมอเนี่ยนะครับว่า 4 เสาหลักของภาษาอังกฤษที่คุณควรจะต้องมีเนี่ยนะครับ เอาแบบเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับ เราจะเรียกว่า VIPS VIPS <laughs> ก็ไม่ใช่ very important person แต่ VIPS ของผมเนี่ยนะฮะก็คือย่อมาจาก 4 ตัวของ information 4 เสาหลักภาษาอังกฤษที่คุณจะต้องเริ่มสะสมและสะสมอย่างต่อเนื่อง ไปกี่เดือนครับ ไม่ใช่กี่เดือน กี่ปี ไม่ใช่กี่ปีครับ ตลอดชาติสิครับ ตลอดชีวิตสิครับปะโทมาถามกี่เดือน กี่วันกี่อาทิตย์ปะโทเดี๋ยวตีตายเลย ภาษาอังกฤษมันจะต้องฝึกกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยนะครับ4เสาหลักภาษาอังกฤษหรือ information ที่คุณต้องมีนะครับ ก็คือ 1 V ก็คือ vocabulary ก็คือต้องรู้จักศัพท์เยอะๆนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับผมขอแบ่งศัพท์ภาษาอังกฤษเป็น 2S นะครับ นั่นก็คือ social ก็คือภาษาอังกฤษแบบเข้าสังคมทั่วไป อันนี้ก็ต้องรู้ต่อให้เป็นเด็ก หรือผู้ใหญ่ทำงานก็ต้องรู้ศัพท์สังคมทั่วไปให้เยอะ2เนี่ยนะครับก็คือ specific specific ก็คืออะไร ศัพท์ที่เป็นทางการ หรือผมจะเรียกว่าทางการเพื่อเอาไปทำงาน หรือจะไปเรียนหนังสือเป็นศัพท์เทคนิคนั่นเองนะฮะสองนะครับ I ก็คือ idioms idioms ก็คือสำนวน ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ แบ่งเป็น 2 สายชัดเจนก็คือ social ใช้ในสังคมทั่วไปกับ specific ก็คือเฉพาะทางหรือเฉพาะเจาะจง เช่นจะไปทำงานหรือจะไปสอบเนี่ยนะครับ ตัว P เนี่ยนะครับก็คือ phrases ครับวลีเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มคำชุดหนึ่งเนี่ยนะฮะที่มันจะมารวมกันแล้วก็มีความหมายเอาไปสอดแทรกได้กับศัพท์ หรือไปประยุกต์กับสำนวนนะครับหรือจะเอามาใส่ในเสาที่ 4 ก็คือ sentences ก็คือรูปประโยคสำเร็จรูปเยอะๆนั่นเองเนี่ยนะครับ ดังนั้นอยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับ สิ่งแรกเลยคือต้องมี information เยอะๆอยู่ในร่างกาย ชั้นที่2เนี่ยนะครับที่คุณจะต้องมีก็คือ instruction จะต้องมีการแนะแนวหรือต้องมีการสอนกันเนี่ยนะครับ หรือมีการเรียนรู้อย่างมีระบบกันบ้าง เพราะว่าจะมี information แต่ข้อมูลเยอะแต่ไม่รู้จะไปใช้ยังไง ไม่รู้จะประติดประต่อ หรือเอาไปใช้ให้ถูกต้องอย่างไรนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดังนั้นนะครับ คุณก็ควรจะต้องหาครู หรือหาตำราหรือหาเทคนิควิธีการในการเรียนรู้และในการฝึกภาษาอังกฤษอย่างเป็นระบบและอย่างถูกทางนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณนั้นอยากให้ผมช่วย ผมก็มีช่องทางเยอะมากๆเลยนะครับ ที่สามารถที่จะสอนภาษาอังกฤษกับคุณ เช่นจะเรียนออนไลน์กับผมก็ได้ หรือจะเรียนกับผมในวิดีโอฟรีๆทุกวันแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ 3เนี่ยนะครับ โอ้อันนี้สำคัญเลยครับ innovations innovations ก็คืออะไรครับ นวัตกรรมในการฝึกภาษา ทุกวันนี้นะครับ มีนวัตกรรมในการฝึกภาษาเยอะ สมัยก่อนนะครับ อาจจะมีแค่ห้องเรียนกับตำราใช่ไหมครับ ในยุคนี้มีทั้งโซเชียลมีเดีย มีทั้งอินเทอร์เน็ต มีทั้ง YouTube มีทั้งภาพยนตร์ มีทั้งเพลง มีทั้งออนไลน์คอร์ส มีทั้งป้ายภาษาอังกฤษ โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพียงคุณลองหา innovation ก็คือนวัตกรรมที่จะมาฝึกภาษาอย่างต่อเนื่องที่คุณชอบ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ฝึกไปกับเขาจากนวัตกรรมพวกนี้นั่นเอง และรับรองคุณจะเก่ง อันดับที่4เนี่ยนะครับ โอ้ อันนี้สำคัญมากครับ interaction interaction ก็คืออะไร ก็จะต้องมีการไปปฏิสัมพันธ์เนี่ยนะครับ มีการเขาเรียกว่ามีการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยนะครับ กับ 2 อย่างนะครับ ก็คือกับคนและก็กับสื่อ แปลว่าอะไรครับ คือไม่ใช่นั่งดูหนังฟังเพลง ติดตามอาจารย์สอนภาษาอังกฤษดีๆ อย่างเช่นอาจารย์คริสเนี่ยนะครับ แล้วก็คือนั่งดูเฉยๆไม่ได้ต้อง interact เพราะ inter แปลว่าระหว่าง act ก็คือแปลว่ามีการลงมือทำหรือว่ามีการเคลื่อนไหวหรือมีกิจกรรม อยากให้คุณนั้นพูดกับ 2 อย่างพูดกับอะไรครับ พูดกับ 2M M ที่ 1 ก็คืออะไร man ก็คือมนุษย์ เจอชาวต่างชาติก็ลองพูดภาษาอังกฤษกับเขาอย่าไปกลัวผิด และลองพูดภาษาอังกฤษกับพวกกลุ่มคนไทยที่ชอบภาษาอังกฤษด้วยกันก็ได้ครับแรกๆอาจจะดูคละเขินกันหน่อยแต่ลองทำกันดูครับ เดี๋ยวก็ชิน และอันดับที่ 5 นะครับก็คือ inspiration inspiration แปลว่าอะไรครับ แรงบันดาลใจก็คือความกล้า มีแรงจูงใจ มีความพยายาม มีความตั้งใจแบบไม่ท้อ ไม่ยอมแพ้ เจออุปสรรคก็จะสู้ต่อไป ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ สนุกสนานกับมัน เจอเหตุการณ์ไม่ดีก็ก้าวข้ามไป เจอเหตุการณ์ดีก็จดจำและก็เอามาเสริมสร้างเนี่ยนะครับ ให้เรามีกำลังที่จะเดินหน้าต่อไปกับการเรียนรู้และฝึกภาษาอังกฤษนั่นเองครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ 5 ชั้นนี้นะครับต้องมีในสมองและร่างกายและหัวใจของท่านนะครับอย่างต่อเนื่องตลอดไป ซึ่งแน่นอนครับผมก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะมอบได้ทั้ง 5 ชั้นให้กับคุณไม่มากก็น้อย และถ้าอยากจะได้ 5 ชั้นนี้นะครับจากผมวันนี้นะครับผมมีทางออกมาบอกนั่นเองครับ นั่นก็คือผมกำลังจะมีการจัด Stand Up Teaching Comedy ก็คือเดี่ยวไมโครโฟนสอนภาษา ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ใครเคยติดตามคริสอันซีนในอดีตก็จะพอรู้เรื่อง ถ้าไม่เคยดูไม่เป็นไรครับ ถ้าชอบดูทอล์กโชว์สนุกสนานตลกเฮฮาสร้างแรงบันดาลใจให้ข้อคิด เสียดสีสังคม แซวชาวบ้านเนี่ยนะครับคริสอันซีน reboot การแสดงสดทอล์กโชว์ Stand Up Teaching Comedy เดี่ยวไมโครโฟนสอนภาษาของผม 28 พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับ 2 รอบที่หอศิลป์ใกล้ๆมาบุญครอง นั่งรถไฟฟ้า BTS ไปลงที่สนามกีฬาแห่งชาติสุพัชลาไสยเนี่ยนะครับ บัตรราคาถูกมากเลยนะครับ 900 บาทกับ 1,200 ดังนั้นนะครับ อย่ารอช้า ถ้าไม่ได้ดูครั้งนี้อาจจะพลาดก็ได้นะครับ เพราะมีคนถามว่ามี DVD ไหมฮะคุณครับ DVD ไม่ได้เป็น innovation ที่เขาดูกันแล้วนะครับ อันวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับ กับไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องทำยังไงกับผมคริสโตเฟอร์ไรท์สวัสดีครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.